มีภาพวิกตอร์เยเคเรสกลับมาซ้อมในสนามแล้วโหยลุ้นจะกลับมาเล่นครับนะฮะเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงครับลุ้นคาราฟิโอลี่ครับที่ไปลุยทีมชาติอิตาลีตอนนี้ให้กลับมาทันลงเล่นให้กับอาร์เซนอลครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บระหว่างแคมป์ทีมชาติครับแล้วก็เดแคลนไรซ์ครับมีลุ้นรางวัลปูสกัสอวอร์ดครับกับลูกยิงสุดสวยของเขาที่ยิงใส่เรอัลมาดริดลูกฟรีคิกลูกนั้นนะครับนะเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily นั่นเองครับ วินาทีนี้ง่วงแค่ไหนผมก็ไม่กลัวครับ เพราะผมมีนี่ครับ นี่อาราบัสสปีดครับ โอ้โหนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆของผมเลยครับ เพราะว่าเขามีเรียกว่า สอง รสชาติให้เลือกนะครับ นี่ครับ รสชาติเอสเปรสโซ่อันนี้จะเป็นเข้มข้นนะครับ ถึงใจนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากชอบแบบกลมกล่อมนะครับ ก็เป็น original อ่านะครับ เลือกได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยนะ นี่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  นี่นะฮะ แม่หอมกาแฟเข้มๆนะครับแล้วก็เติมเต็มรสชาติครับด้วยการผสมผสานเมล็ดกาแฟ สอง สายพันธุ์คุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาราบิก้าและก็โรบัสต้าครับ ให้ทุกกระป๋องเนี่ยมีรสชาติที่หอมเข้มเต็มรสกาแฟถึงใจจริงๆครับ คอบอลอย่างพวกเราครับเวลาดูบอลดึกๆนะครับมันต้องมีตัวช่วยกันหน่อยบางทีแบบบอลสนุกสนุกนะแต่เราเพลียไหมเราง่วงๆใช่ไหมนี่ครับจิบเลย เอสเปรสโซ่เนี่ยเข้มข้นสะใจดีนะครับ ตอนนี้เขามี สอง ขนาดให้เลือกนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมนะครับ กระป๋องขนาดนี้เลยนะครับ สิบ บาท ผมว่าอันนี้กำลังดีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เฮ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ มันไม่พอไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม สิบห้า บาทครับนะฮะ ก็มีทั้งสองขนาดให้เลือกนะครับ นอกจากนี้ครับเขายังมีแบบซองด้วยนะครับ เป็น ทรี in วัน ครับ ชงง่ายครับ หาซื้อได้ที่ ซี เจ Lotus Big C Jiffy ทุกสาขาทั่วประเทศนั่นเองนะครับฤดูกาลนี้เชียร์ให้สนุกเชียร์แบบไม่ยั้งครับ ต้องคึกคักกันหน่อยดึกๆแบบนี้นะครับดูบอลสนุกสนุกแบบนี้ครับ ต้องมีตัวช่วยครับ ขอบคุณอาราบัตสปีดด้วยนะครับ
นอกจากแบบกระป๋องแล้วนะครับเขายังมีแบบซอง ทรี in วัน ด้วยนะครับ หอมเข้มอร่อย ชงทีกลิ่นกาแฟหอมฟุ้ง ใครอยากชงตามหาซื้อมาลองกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับและคลิปนี้ครับ Gunner Daily นะครับมาอัปเดตข่าวสารของอาร์เซนอลกันหน่อยครับคลิปนี้ต้องบอกว่าเรียกว่ามีข่าวให้เราอมยิ้มกันเพียบเลยนะครับทั้งการกลับมาของวิกตอร์เยเคเรสครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าเองนะครับรวมถึงหลายๆฝ่ายเองเนี่ยก็แจ้งว่าไม่มีกำหนดเลยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับด้วยการบาดเจ็บที่ ที่กล้ามเนื้อแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าอันตรายครับแต่ว่าตอนนี้มีข่าวมาแล้วครับว่าเขากลับมาซ้อมในสนามแล้วนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็รวมไปถึงหลายๆข่าวเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากทุกท่านกดติดตามช่องเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ถึงทุกข่าวที่เราตั้งใจนำเสนอให้ทุกคนได้ติดตามกันนะมาเริ่มต้นที่ข่าวนี้เลยผมรู้ว่าหลายคนรอแล้วว่าตกลงยังไงสินะครับวิกตอร์ โยเคเรสครับศูนย์หน้าตัวเก่งของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ครับไม่ได้ไปเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อตั้งแต่เกมที่ชนะเบอร์ลี่ไปตอนนั้นที่โยเคเรสยิงแล้วออกตั้งแต่ครึ่งแรกจำได้ไหมนะครับเกมนั้นเลยนะครับบาดเจ็บตั้งแต่เกมนั้นเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับเขากลับมาซ้อมให้กับอาร์เซนอลแล้วนะครับแล้วก็กลับมาเรียกว่ามีกระบวนการฟื้นฟูร่างกายจากการบาดเจ็บครับตอนนี้ศูนย์หน้าตัวเก่งของอาร์เซนอลครับกำลังตั้งเป้าหมายกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีอาการบาดเจ็บไปแล้วก็มีการรักษาการบาดเจ็บนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายครับแล้วก็เตรียมที่จะลงสนามเร็วๆนี้เลยนะครับถ้าเร็วสุดก็คือเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ถ้าช้าไปหน่อยก็อาจจะเป็นเกมกับเชลซีผมคิดว่าอันนี้เก่งพูดเองนะ ผมคิดว่า ช้าที่สุดเกมกับเชลซีจะได้เห็นวิกตอร์ โยเคเรสครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่เร็วสุดอาจจะเห็นเขาที่ตัวจริงเลยหรือจะมานั่งสำรองนะครับแต่ว่าวันกับสเปอร์เนี่ยมีโอกาสที่นักเตะหลายคนจะกลับมาเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับไปดูอีกคนนึงครับริคาโด คาลาฟิโอรีครับมีอาการบาดเจ็บที่สะโพกครับนะฮะในแคมป์ทีมชาติอิตาลีครับเจ้าตัวก็เลยไม่ได้ลงเล่น กับทีมนะแล้วก็เป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่ได้ร้ายแรงมากครับแล้วก็อาร์เซนอลเองเนี่ยคาดการณ์ครับว่าริคาโด คาราฟิโอรีเนี่ยนะครับน่าจะกลับมาเล่นได้กับเกมท็อตแนมฮอตสเปอร์นี้เลยนะครับนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะขอบคุณทีมชาติอิตาลีด้วยที่ไม่ใช้น้องหนักเกินไปผมเดาว่าลงเล่นในทีมชาติน่าจะได้ด้วยนะคือถ้าจะลงอาจจะเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช้น้องจนแบบให้มันเจ็บให้มันไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นั่นเองนะครับอ่ะหวังว่าเป็นจะเป็นข่าวดีทั้งสองข่าวของอาร์เซนอลเลยนะครับส่วนหนึ่งคนครับที่ไปเล่นให้ทีมชาติแล้วดีครับนั่นก็คือบูกาโยซาก้าครับและรวมไปถึงเอเบริชีเอเซ่ด้วยนะครับก็ทำให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยชนะเซอร์เบียไปสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ซาก้าเนี่ยก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมก็คือ Man of the Match ประจำเกมนั้นด้วยนะครับแล้วก็เอเซ่นี่ได้รับคำชมมากนะในเรื่องของการไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับส่วนบูกาโยซาก้าเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึงสามประตูด้วยกันนะครับทำให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับทำประตูได้นะครับแล้วก็แอสซิสต์ได้ด้วยนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของสองนักเตะจากอาร์เซนอลที่ไปลุยกับทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับไปข่าวนึงนะครับเดี๋ยวไปไล่นักเตะทีมชาติให้ครบหมดเลยแล้วกันนะครับเดวิดรายาครับกับทีมชาติสเปนนะก็มีนักข่าวไปจิ้มไมค์สัมภาษณ์ครับถึง ลามินยาเมาทีมชาติสเปนกับดาวรุ่งอาร์เซนอลแม็กซ์ดาวมัน โหมีการเปรียบเทียบลามินยามากับแม็กซ์ดาวแมนแล้วนะครับคือสองคนนี้เหมือนกันอยู่อย่างเดียวคือเป็นดาวรุ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าลามินยามาเนี่ยโหไปไกลระดับติดทีมชาติสเปนพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์อะไรแบบนี้แล้วเป็นเบอร์สิบบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ดาวแมนของเราเนี่ยไอ้แม็กซ์ของเราเนี่ยยังอยู่ ห้าหก อยู่เลยนะครับแต่ว่านักข่าวถามก็ต้องตอบนะครับนะฮะเดวิดรายาบอกว่าผมไม่มีวันเปรียบเทียบผู้เล่นสองคนโดยเฉพาะผู้เล่นที่มีคุณภาพระดับนั้นนักเตะทั้งคู่มีความแตกต่างกันนะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันมากก็คือพวกเขาลงเล่นสนามด้วยความสุขแล้วก็สนุกกับเกมเสมอครับพวกเขามักจะเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้มและก็เล่นและเหมือนกำลังเล่นอยู่ในโรงเรียนนะครับแต่ระดับที่พวกเขาเล่นเนี่ยมันน่าทึ่งไปแล้วเลยจริงๆนะครับก็คือโตเกินวัยนั่นเองนะครับสำหรับทั้งลามินยามาลแล้วก็เจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนนั่นเองนะครับต่ออีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับนาโอนี่มาดูเอเก้ครับมีคนไป สัมภาษณ์เขานะครับก็มีพูดถึงแฟนบอลอาร์เซนอลหน่อยนะครับพูดถึง แฟนๆอาร์เซนอลครับตอนแรกมันค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะครับเพราะว่าเขามาจากเชลซีนะครับ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียครับก่อนหน้าที่ผมจะย้ายมาสโมสรมันดูเหมือนว่ามีความลังเลกันอยู่บ้างแต่พอผมได้ลงเล่นสนามจริงๆพอผมได้ลงเล่นประจำการริมเส้นจริงๆเนี่ยนะครับได้ยินเสียงพวกเขาตลอดทั้งเกมเลยนะครับเขาคอยส่งเสียงเชียร์ผมกระตุ้นผมทุกครั้งที่ผมได้บอลและผมได้ยินเสียงพวกเขาเสมอครับถ้าพระเจ้าจะประทานให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไปก็คงจะดีเพราะมันจะช่วยเพิ่มพลังให้ผมได้มากจริงๆแหมมีเรียกว่าขอเสียงขอเสียงแฟนๆนะ <laughs> ผมชอบเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมเสมอครับแล้วก็ตั้งตารอคอยเกมที่จะได้กลับลงเล่นที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแฟนๆที่นี่มันยอดเยี่ยมเลยจริงๆนะครับนี่คือโนนี่มาดูเอเก้นะครับอ่ะเราก็ไปดูเรื่องของ ฟรีคิกสุดสวยนะครับของเดแคนไรซ์ที่ยิงใส่เรอัลมาดริดครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับจะได้เข้ารางวัลปุสกัสอวอร์ดเลยนะครับประตูสุดสวยของเดแคนไรซ์ครับได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลฟีฟ่าปุสกัสอวอร์ดประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับเป็นฟรีคิกโดยตรงทั้ง สอง ลูกเลยนะครับในเกมที่เขายิงใส่เรอัลมาดริดยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยี่สิบห้า หลาที่พุ่งโค้งข้ามกำแพงเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงามนะครับถูกคัดให้เป็นประตูสุดสวยหนึ่งในสิบประตูสุดสวยของปีด้วยเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะเดินไปถึงปุสกัสอวอร์ดหรือเปล่านะครับอาร์เซนอลเคยมีนักเตะที่ได้ปุสกัสอวอร์ดนะ scorpion kick ของ โอลิวิเยชิลูนะครับนะนั่นแหละคนนั้นนั่นแหละนะครับ ปิดท้ายนะครับที่อดีตเด็กเก่าเราครับยอมรับว่าคิดผิดครับที่ย้ายไปซบเชลซีนั่นเองครับ นั่นก็คือปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังครับก็ออกมาพูดถึงการย้ายจาก บาร์เซโลนาไปเล่นที่เชลซีนะครับ การไปที่นั่นถือว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตผมครับมันเป็นความผิดพลาดแบบสุดๆไปเลยตอนนั้นผมก็มีช่วงเวลาที่แย่กับบาร์เซโลนาบ้านผมถูกบุกรุกบาร์ซ่าจำเป็นต้องขายผู้เล่นสักคนหนึ่งไม่ผมก็เมนฟิสแดปายนะครับแต่ตัวเลือก ของผมที่มีอยู่ตอนนั้นณเวลานั้นก็คือทีมสโมสรอย่างเชลซีผมก็เลยอ่ะตัดสินใจกับครอบครัวเพื่อครอบครัวนะครับย้ายไปเล่นให้เชลซีแม้ว่าจะเป็นเชลซีก็ตามนะครับก็เคยอยู่ลอนดอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายย้ายกลับมาเล่นเชลซีก็ไม่ได้ดีตามที่เขา คาดหวังไว้นะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะแต่ว่าวิถีฟุตบอลมันก็เป็นแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจกันผมเองก็ไม่ได้รู้สึกเกลียดหรือไม่ได้รู้สึกไม่โอเคกับปีแอร์เมริกโอบาเมยังหรือแม้กระทั่งชิลูที่เคยไปเล่นให้เชลซีหรือแม้กระทั่งเชสฟาเบรกัสเองก็ตามนะครับที่มันก็อย่างที่เขาบอกอะก็มันมีตัวเลือกเท่านี้นะครับเขาก็ยังอยากเล่นในระดับสูงอยู่แล้วก็เงินรายสัปดาห์เขาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับทีม อาจจะไม่ได้มีตัวเลือกที่หลายๆคือจริงๆเขาไปเล่นในหลายๆทีมได้แต่ว่าเขาก็ต้องลดค่าเหนื่อยหรือว่าอะไรแบบนี้มันทำเพื่อปากท้องครอบครัวอาชีพนักฟุตบอลก็ไม่ได้อยู่ยั่งยืนยงเนาะมันก็สามสิบกว่าๆไม่เกินสี่สิบก็ต้องเลิกละนะครับนี่ก็คือสิ่งที่นักบอลนะครับเล่าความรู้สึกให้ฟังนั่นเองนะครับอ่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ครับคิดเห็นอย่างไรเชิญคอมเมนต์ตามสะดวกได้เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ